หิมะตกในรอบปีค่ะ เปิดประตูหน้าต่างตื่นขึ้นมาวันนี้คุณนายตื่นสายค่ะ นอนลุ้นหวยนอนไปนอนมา นอนลืมเวลาว่าหวยออก สวยมากเลยค่ะ เบิงเหมือนในหนังไหมคะ เห็นไหมคะ หิมะเกาะต้นไม้สวยมากเลยค่ะ ดูต้นนี้สิคะ เดี๋ยวซูมให้ดู หิมะนะคะเนี่ยเกาะต้นไม้ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นเนาะ อันนี้รถเกลือค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย รถเกลือโรยหิมะนะคะเนี่ย เกลือเต็มรถเลย โรยเพื่อจะให้หิมะละลายในถนน เพื่อไม่เกิดอันตรายนะคะ